สวัสดีครับญาติธรรมทุกท่าน วันที่ถ่ายทำวิดีโอนี้ ตรงกับวันที่ 10 กรกฎาคม 2568 เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 หรือวันอาสาฬหบูชา วันนี้พากันมาที่ วัดบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พามากราบสักการะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ผู้เรืองวิทยาคม และเปี่ยมด้วยเมตตาธรรมอย่างสูง เป็นที่รักเคารพและศรัทธาของคนไทยทั่วประเทศ หลวงพ่อปาน โสนันโท ซึ่งท่านเป็นพระอาจารย์ของหลวงพ่อฤาษี ลิงดำ วัดท่าซุงอีกด้วย สำหรับวัดบางนมโคสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย แต่ปีและผู้สร้างไม่ปรากฏหลักฐาน แต่มีบทบาทเมื่อคราวเสียกรุงครั้งที่สอง พุทธศักราช 2310 กองทัพพม่าตั้งค่ายในแถบนี้ และกวาดต้อนวัวควายไปเป็นเสบียงเสียจนเกือบจะหมดสิ้น ชาวบ้านจึงเรียกชุมชนนี้ว่า ล้างนมโค ต่อมาเรียกเพี้ยนกลายเป็นบางนมโค เนื่องจากมีทุ่งหญ้าสมบูรณ์จึงมีการเลี้ยงวัวควายกันมากในแถบนี้ วัดนี้จึงได้ชื่อว่า วัดบางนมโค ตราบจนถึงปัจจุบัน ประวัติหลวงพ่อปาน โสนันโท หลวงพ่อปานท่านได้ถือกำเนิดที่ย่านวัดบางนมโค เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2418 โยมบิดาชื่ออาจ โยมมารดาชื่ออิ่ม นามสกุลสุทธาวงศ์ โดยอาชีพทางครอบครัวคือทำนา สาเหตุที่โยมบิดาขนานนามท่านว่า ปาน เนื่องจากท่านมีสัญลักษณ์ประจำตัว คือมีปานแดงอยู่ที่นิ้วก้อยมือซ้าย ตั้งแต่โคนนิ้วถึงปลายนิ้ว คล้ายกับปอกนิ้ว สู่ร่มกาสาวพัสตร์ หลังจากที่โยมมารดาบิดาได้นำท่านมาฝากไว้กับหลวงปู่คล้าย ให้ฝึกหัดขานนาคให้คล่องแคล่วแล้ว ท่านก็ได้เข้าอุปสมบท ณ พัทธสีมาวัดบางนมโค เมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2438 ตรงกับวันจันทร์ ขึ้น 7 ค่ำเดือน 5 ปีมะแม โดยมีหลวงพ่อสุนวัดบางปะหมอเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์จ้อยวัดบ้านแพเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์อุ่ม วัดสุธาโพธเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาทางธรรมว่า โสนันโท หลังจากหลวงพ่อปานอุปสมบทแล้ว ท่านได้ศึกษาร่ำเรียนวิทยาการกับหลวงพ่อสุนผู้เป็นพระอุปัชฌาย์ทั้งทางด้านกรรมฐานและพุทธคมต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการรักษาโรคภัยไข้เจ็บ ตลอดจนผู้ที่ถูกคุณไสยจนชำนาญแตกฉาน จากนั้นจึงออกธุดงค์ ในระหว่างนั้นท่านได้ศึกษาวิชาความรู้กับพระเกจิอาจารย์ผู้มีชื่อเสียงอีกหลายๆรูป อาทิ หลวงพ่อเนียมวัดน้อย อำเภอบางปะมา จังหวัดสุพรรณบุรี หลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดัน อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี พระอาจารย์จีนวัดเจ้าเจ็ด ด้านปริยัติธรรมและภาษาบาลี พระอาจารย์เจินสำนักวัดสระเกศกรุงเทพมหานคร ด้านคันธธุระและวิปัสสนาธุระ จนจบพระอภิธรรม7คัมภีร์ นอกจากนี้ท่านยังได้ศึกษาวิชาการแพทย์แผนโบราณที่วัดสังเวชจนเชี่ยวชาญ หลังจากที่ท่านใช้เวลาในการศึกษาร่ำเรียนนานพอสมควรแล้ว หลวงพ่อปานจึงเดินทางกลับบ้านเกิดมาจำพรรษาที่วัดบางนมโค และตั้งสำนักสอนภาษาบาลีและนักธรรม ริเริ่มการก่อสร้างศาสนวัตถุต่างๆ และพัฒนาวัดบางนมโค จนเจริญรุ่งเรืองจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ จากนั้นหลวงพ่อปานก็ได้บูรณะปฏิสังขรณ์และก่อสร้างวัดทั้งหมดถึง 42 วัด มีการก่อสร้างโบสถ์และศาสนวัตถุอื่นๆอีกมากมายหลายแห่งเช่น วัดเขาวงพระจันทร์ วัดเขาสะพานนาค อำเภอโคกสำโรง เป็นต้น นับว่าท่านเป็นพระเกจิที่มีบารมีสูงมาก จึงสามารถสร้างถาวรวัตถุ เพื่อสืบทอดพระศาสนาได้มากถึงเพียงนี้ สมภาคภูมิกับความปรารถนาพุทธภูมิของท่านจริงๆ นอกเหนือจากการเป็นพระนักพัฒนาแล้ว หลวงพ่อปานยังเป็นนักเทศน์ฝีปากเอก เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของบรรดาญาติโยม ที่มารับฟังเทศน์ฟังธรรมยิ่งนัก โดยเฉพาะเสียงของท่านเพราะมาก บุคลิกรูปร่างหน้าตาของท่านก็น่าเลื่อมใส นับเป็นคุณสมบัติของผู้เป็นพระโพธิสัตว์อย่างแท้จริง ทางด้านการแพทย์ ท่านก็สงเคราะห์รักษาผู้เจ็บไข้ได้ป่วย หรือถูกคุณไสยต่างๆ ตามวิชาการแพทย์แผนโบราณที่ได้ร่ำเรียนมา ทั้งรักษาด้วยน้ำมนต์และรักษาด้วยสมุนไพร คือใบมะกากับหญ้าแพรก หรือใบมะกากับข่า โดยมีการกำกับด้วยคาถาอาคม พลังจิต เพื่อให้เข้มขลัง หลวงพ่อปานได้มีโอกาสเรียนวิชาจากชีปะขาว เมื่อราวปีพุทธศักราช 2446 ระหว่างที่ท่านฝึกกรรมฐานเพิ่มเติมที่ศาลาไว้ศพ ที่วัดบางนมโค โดยวิธีพิจารณาอสุภกรรมฐาน คือการพิจารณาศพคนตายเพื่อปลงสังขาร ชีปะขาวเดินเข้ามาหาท่าน และบอกกล่าวให้ท่าน สร้างพระพิมพ์รูปพระพุทธเจ้านั่งสมาธิ มีรูปสัตว์ต่างๆ 6 ชนิด อยู่ใต้ที่ประทับ ได้แก่ ไก่ ครุฑ หนุมาน ปลา เม่น และนก เราจะลงไปข้างล่างนะครับ ของพระอุโบสถ วัดบางนมโคนะครับเพื่อนๆ มีประตูขึ้นลงอยู่ สี่ทางนะครับประตูทางลง2เนาะ นี่นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นทางลงเนาะมีทางลง2ทางตรงนี้นะครับนี่นะ อันนี้ก็เป็นอีกทางลงหนึ่งนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นอีกทางลงหนึ่งนะ แล้วก็ฝั่งขวาตรงนี้จะเป็นทางขึ้นนะอีก2ทางนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นบันไดทางขึ้นนะนี่นะเป็นลูกศรอยู่ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่นะครับ ก็จะมี เหมือนเป็น คำสอนเกี่ยวกับ นรกขุมที่ต่างๆนะครับ นี่เป็นทางขึ้นเนาะ ครับ นี่เป็นบรรยากาศ ข้างล่างนะครับมีพัดลมด้วยนะครับเพราะว่าไม่งั้นจะไม่มีอากาศนะ ก็จะร้อนนะครับ นี่นะครับ ก็บางข้อความก็จะเลือนหายไป พอสมควรแล้วนะครับ ที่ข้างล่างพระอุโบสถนะครับ ครับก็จะมีนายนิรบาลนะครับ
รอบจากนี้แล้วก็
สามรอบ
กี่รอบคะ
สามรอบนี่ไง
สามรอบ
ครับสามรอบ
ลอดอุโบสถคนละ3รอบนะครับ
ส่วนกลาง
นะครับตรงนั้นจะมี ตรงทางเข้าตรงนั้นนะครับก็จะไป เดินลอดตรงนั้นนะครับพระอุโบสถเป็นข้างล่างของพระอุโบสถนะครับ มีความเชื่อว่ายังไงครับที่ว่ามาลอดตรงจุดนี้ครับ
สะเดาะเคราะห์สะเดาะเคราะห์
อ๋อก็คือมีความเชื่อว่าเป็นการ
ลอดโบสถ์สะเดาะเคราะห์
สะเดาะเคราะห์เสริมดวงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ครับคุณลุงเป็นเจ้าที่ดูแลอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ โอเคครับคุณลุงขอบคุณครับผม
อยู่ไหนครับ
คนที่นี่
ที่ไหน
อยู่ในตลาดเสนา
อ๋อ
นี่ครับข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับนี่ครับ
มาบ่อยค่ะ เขาต้องใส่สนับเข่าด้วย
ไม่ต้องใส่ก็มีพงแล้ว
ท่านใดเข่าไม่ค่อยดีก็ งดไปก่อนก็ได้นะครับ นี่นะครับตามเข็มนาฬิกานะครับ3รอบเป็นการสะเดาะเคราะห์เสริมดวงนะครับคุณลุงบอก
ไม่แพงค่ะ
ของแท้
แฟชั่นทั่วไป
พวกยีนเยือนขาสั้นมี
จ้า
แต่
ทำไมมาซื้อให้ใคร
เป็นลูกเองเลยเดี๋ยวมีตังค์ไปก่อนอยู่ไหนร้านอยู่ไหน
อยู่ในตลาด
อยู่ไหน
ในตลาดเสนา
ในของเมกาเลย
เออเข้าไปข้างในอะค่ะ
ตรงไหนเปล่า
ใช่ใช่
บนซ้าย
ครับ
บนซ้ายใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ซ้ายนะก่อนเลย
อุปนิสัยและปฏิปทาของหลวงพ่อปาน จากปากคำของผู้ทราบเคยอยู่ใกล้ชิดกับท่าน และเรื่องเล่าสืบต่อกันมาพอจะอนุมานได้ดังนี้จากบันทึกของท่านหลวงพ่อฤาษี ลิงดำบันทึกไว้ว่า หลวงพ่อปานท่านมีลักษณะของชายชาตรีที่มีผิวพรรณขาวละเอียดลักษณะสมส่วนเสียงดังกังวานไพเราะ มีใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสชวนให้ศรัทธาปสาทะเป็นอย่างยิ่งดวงตาบ่งบอกถึงความเมตตาปราณีในสัตว์โลกทั้งหลายต้อนรับผู้คนที่มาหาไม่เลือกเศรษฐีผู้ดีไพร่ใครไปก็ไต่ถาม ว่ากันว่าหลวงพ่อพูดจากับผู้ใดนั้นแล้ว มักจะจับจิตจับใจ ที่จิตใจชั่วมัวเมา ก็จะกลับตัวแม้แต่ผู้นับถือคริสตศาสนาก็ยังหันมานับถือพุทธศาสนาตลอดเวลาท่านจะไม่แสดงทีท่าว่าเหน็ดเหนื่อยหรือทำให้ผู้ที่มาหาเสื่อมศรัทธาเลยวันหนึ่งหนึ่งจะมีคนมาหาท่านเพื่อขอความช่วยเหลือนับเป็นร้อยๆคนไหนจะให้รดน้ำมนต์ไหนจะต้องพ่นไหนจะขอยาไหนจะมาปรึกษาเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ บางคนก็เรียกว่าหลวงพ่อ บางคนเรียกว่าหลวงปู่บ้าง เป็นเราเราท่านๆน่ากลัวจะนั่งไม่ทนเพราะตั้งแต่เพลจนกระทั่งถึงเวลาประมาณ4 หรือ 5 ทุ่มนั่นแหละท่านถึงจะได้พักผ่อน และเป็นอยู่อย่างนี้อยู่ประจำทุกวันจนกระทั่งท่านมรณภาพ ท่านไม่ยินดียินร้ายในทางโลกธรรมแต่ประการใดคงปฏิบัติธรรมเหมือนพระแก่ๆรูปหนึ่งที่ไม่ต้องการยศถาบรรดาศักดิ์หรือชื่อเสียงดีเด่นแต่อย่างใด ท่านคงหวังแต่ทำหน้าที่ให้ความสุขแก่พระสงฆ์และชาวบ้านทั่วไปตามกำลังความสามารถเท่านั้น ด้วยความไม่ติดอยู่ในยศถาบรรดาศักดิ์ท่านจึงปฏิเสธตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบางนมโค กล่าวคือเมื่อหลวงปู่คล้ายเจ้าอาวาสวัดบางนมโครูปก่อนมรณภาพลงทายกทายิกาพระภิกษุสงฆ์ ได้พร้อมใจกันอาราธนาท่านขึ้นครองวัดบางนมโคแทน ท่านก็ไม่รับท่านให้เหตุผลว่าท่านหน่ายเสียแล้วจากกิเลสอันจะมาเป็นเครื่องขวางกั้นทางพระนิพพาน กลับแนะนำท่านสมภารเย็นซึ่งเวลานั้นเป็นพระลูกวัดธรรมดาขึ้นรับตำแหน่งแทน ส่วนท่านขอเป็นพระลูกวัดต่อไปอย่างเดิม ด้วยความที่ท่านได้เสริมสร้างความเจริญให้แก่ท้องถิ่นบางนมโคและสถานที่อื่นๆมากมาย โดยไม่ได้หวังจะได้รับยศถาบรรดาศักดิ์ตอบแทน แม้ว่าจะมีเชื้อพระวงศ์ชั้นสูงจะมาเป็นลูกศิษย์ของท่านอยู่มากมายก็ตาม ในที่สุดความดีของท่านทางฝ่ายบ้านเมืองจึงตอบแทนความเป็นผู้เสียสละของท่านด้วยการมอบถวายสมณศักดิ์ให้แก่ท่านเป็นที่พระครูวิหารกิจจานุการในวันที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2474 โดยมี 1. พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าธานีนิวัฒน์ 2. พระวรวงศ์เธอกรมพระนครสวรรค์ศักดิ์พินิจ 3. หม่อมเจ้าโคสิทธิ์ 4. หม่อมเจ้านภากาศ 5. ถาวรจันทร์ ข้าราชการและบรรดาสานุศิษย์ของท่านได้นำพัดยศพระราชทานมาให้ท่านถึงที่วัด โดยนำไปมอบให้ท่านในพระอุโบสถ ตามพระบรมราชโองการ ท่ามกลางคณะสงฆ์และชาวบ้านต่างแซ่ซ้องสาธุการกันทั่วหน้า แต่หลวงพ่อปานเองท่านก็วางเฉยด้วยอุเบกขา และแม้จะได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นที่พระครูวิหารกิจจานุการแล้ว ท่านเองก็ยังคงเป็นหลวงพ่อปานรูปเดิม ปฏิบัติกิจวัตรอย่างที่แล้วมา แต่ผู้ที่ยินดีที่สุดกลับเป็นบรรดาศิษยานุศิษย์ หลวงพ่อปานรักษาโรค ในเรื่องการรักษาโรคช่วยชีวิตคนของหลวงพ่อปานเป็นที่เลื่องลือมากในสมัยนั้น ผู้คนต่างแห่กันมาที่วัดจนแน่นขนัด จนไม่มีที่รับรองแขกเพียงพอ วิชาการรักษาโรคและวิชาการบางอย่างที่หลวงพ่อปานสำเร็จและนำมาช่วยเหลือผู้ได้รับทุกข์ เท่าที่ได้เกิดปาฏิหาริย์และได้รับการบันทึกไว้มีมากมาย ตัวอย่างเช่น รักษาโรคด้วยน้ำมนต์ โรคที่ท่านรักษาด้วยน้ำมนต์เรียกว่าโรคภายใน เช่นบางคนผูกของ ถูกคุณ ถูกเขากระทำมา โรคที่เกิดจากกรรมเวร ถูกผีสิง เป็นต้น บางครั้งก็ต้องแป้งเสกควบคู่ด้วยในตอนเพล ขณะที่ท่านพักผ่อน ท่านจะทำการเสกน้ำมนต์เตรียมไว้ล่วงหน้า เพื่อเวลาอาบจะได้สะดวก และท่านได้ใช้เวลาในการอาบนั้น บริกรรมเสกเป่าเฉพาะลายอีกด้วย น้ำมนต์ของท่านนี้ศักดิ์สิทธิ์นัก และกรรมวิธีในการรักษาโรคด้วยน้ำมนต์แบ่งออกเป็น3ช่วงระยะคือ ช่วงแรกท่านจะเรียกคนไข้มาหา แล้วถามชื่อเสียงเรียงนาม ถามอาการแล้วยื่นหมากให้คำหนึ่ง คาถาที่ใช้เสกหมากนี้ ท่านบอกผู้ใกล้ชิดว่าใช้ดังนี้ จะขลังหรือไม่อยู่ที่จิตของผู้ทำ ตั้งนะโม3จบแล้วว่า โสทายนะโมพุทธายะ ลัมอิทังโล นันโทเทติ ยาทาโลเทตีติ เมื่อคนไข้ได้รับหมากเสกแล้ว ให้เคี้ยวให้แหลก บ้วนน้ำหมากทิ้งเสีย3ที กลืนลงคอไป ให้คนไข้สังเกตดูว่าหมากนั้นมีรสอะไร แล้วบอกหลวงพ่อปาน จากนั้นก็จะทำการรักษาตามวิธีของท่าน หลวงพ่อปานท่านบอกว่ารสหมากนั้นบอกโรคได้ดังนี้ รสเปรี้ยวแสดงว่าต้องเสนียดที่อยู่อาศัยเข้ามาเกี่ยวข้อง คือมีของต้องห้ามอยู่กับบ้าน เช่นมีไม้ไผ่ผูกส่วนต้นสาววนปลายอยู่ในบ้าน มีตออยู่ใต้ถุนบ้านที่เรียกว่า ปลูกเรือนคล่อมตอหรืออย่างอื่น ต้องจัดการเรื่องนี้เสียก่อน แล้วจึงรักษาหาย ส่วนมากแล้วหลวงพ่อปานจะใช้ญาณดู แล้วบอกว่ามีอย่างไหนบ้างให้แก้เสียก่อน รสหวานแสดงว่าต้องแรงสินบนอย่างใดอย่างหนึ่ง คนไข้หรือคนในบ้านบนไว้ต้องนึกให้ออกว่าตนเคยบนบานศาลกล่าวอะไรไว้ ถ้านึกได้ผู้ป่วยไข้จะต้องเอาดอกไม้ธูปเทียนไปจุดบูชากลางแจ้ง ขอทำการแก้บนให้ถูกต้องในภายหน้าต่อไป เมื่อกลับมาหาท่าน ท่านจะรดน้ำมนต์ให้ รดแล้วจะต้องให้กินหมากเสกอีกว่าหมดสิ้นหรือยัง ถ้าไม่มีรสหวานก็หมดแล้ว ถ้ายังหวานอยู่ก็ต้องนึกดู ก็ต้องแก้บนอีก แล้วจึงรักษาหาย รสขมแสดงว่าต้องคุณคน คือถูกของที่มีผู้ใช้เดรัจฉานวิชานำมาไว้ในตัว เช่น ในท้องมีตะปูบ้าง มีเข็มเย็บผ้าบ้าง ไม้กลัดผูกกากบาทบ้าง ได้ตราสังมัดศพ เปลวหมูบ้าง หนังสัตว์บ้าง ของเหล่านี้จะทำให้คนไข้เจ็บปวดเสียดแทงในร่างกาย เป็นที่ทรมานนัก คนไข้ประเภทนี้ หลวงพ่อท่านจะเสกน้ำมนต์พิเศษใส่กระป๋องน้ำ เพื่อให้คนไข้แช่เท้าทั้งสองข้างไว้ เพื่อเวลารดน้ำมนต์ของที่อยู่ในตัวจะได้หลุดออกมาทางเท้าอยู่ในกระป๋องน้ำมนต์ มีอาการยันหมาก มึนงงศีรษะ เวียนศีรษะ อย่างนี้หลวงพ่อท่านว่าถูกคุณผี คือมีอาการใช้ผีมาเข้าสิง คนไข้นั้นจะสำแดงอาการกิริยาผิดปกติ ถ้าผียังสิงอยู่จะไม่ยอมกินหมากเสกหลวงพ่อ ต้องใช้อำนาจจิตบังคับให้กิน ถ้าผีแกล้งออกไปชั่วระยะ คนไข้จะยอมกินหมาก และมีอาการยันหมาก ผีประเภทนี้เป็นผีตายโหง ที่มีผู้มีวิชานำวิญญาณมาใช้ทำอันตรายคน ทำให้เสียสติเพ้อคลั่ง เสียคนเป็นต้น คนไข้ประเภทนี้ หลวงพ่อปานท่านจะทำน้ำมนต์พิเศษ จากพระดินเผาของท่านเอง ซึ่งท่านมักจะใส่ในกระเป๋าอังสะของท่านอยู่เสมอ เพื่อทำน้ำมนต์ให้คนไข้อาบ และใช้มีดหมอของท่าน กดกลางศีรษะและรดน้ำมนต์คนไข้นั้นเรื่อยไป จนกว่าผีจะออก ถ้าดิ้นรนก็ต้องมีคนมาช่วยจับ และรดน้ำมนต์ในระหว่างที่ท่าน กดมีดหมอและบริกรรมอยู่ คนไข้ประเภทนี้เมื่อหายแล้วจะจำอะไรไม่ได้เลย และท่านมักจะให้สายสิญจน์มงคลไว้คล้องคอกันถูกกระทำซ้ำอีก หลวงพ่อปานท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดบางนมโคได้เพียง2 ปี ท่านก็ได้ถึงแก่มรณภาพ เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม พุทธศักราช 2481 ตรงกับแรม 14 ค่ำเดือน 8 สิริอายุได้ 63 ปี พรรษา 42